สวัสดีบรรยากาศครึมครึมที่ฝนตกได้ข่าวว่าภาคกลางน้ำท่วมเหรอไม่เป็นไรนะนี่ก็อยู่ภาคอีสานแต่ตกอีกสองวันน้ำที่บ้านฉันก็น่าจะท่วมเหมือนกันส่งกำลังใจให้นะทุกคนไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนๆก็สู้ๆส่วนแมวบ้านเรานั้นถึงแม้จะไม่มีที่วิ่งเล่นที่กว้างแต่ไม่เป็นไรค่ะบนบ้านก็ยังวิ่งเล่นได้อยู่แต่ว่าเราก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แหละที่โบเข้ามานั่งมานอนอยู่ใกล้ๆกันในความสุขหลายก็ยิ้มความสุขดีอยู่ให้ทุกคนเสือแบบนี้นะคะและนี่จึงอึ้งอะไรกุลสตรียืนหนึ่งเป็นเมืองกันทุกตัวแมวสั้นสูงของแท้และแน่นอนไม่เหยียบขี้ดินให้มันเปื้อนเท้าค่ะนอนตากอากาศยามเย็นอยู่บนหลังคาเรียกเสียงจนแหบก็ยังไม่ลงมาแล้วเช้าวันนี้อากาศดีมากเลยเช้าเสียฟูกำลังจะไปไหนสูงแค่ไหนก็ไม่กลัวเขาไม่หวั่นเกรงและไม่หวั่นใจอะไรเลยซ่องเล็กซ่องน้อยนะมีไม่ได้นะในบ้านนะถ้าปิดได้ก็ปิดเด้อไม่ได้บอกใครนะบอกตัวเองล้วนๆเลยความสูงแค่นี้นะจิ๊บจิ๊บยอดมะม่วงก็ขึ้นมาแล้วข้าวเช้าวันนี้ของแม่ฉันก็คือไข่มดแดงค่ะอันนี้ไข่มดแดงที่อยู่ในบ้านไปแย่เอาไปไงล่ะเลี้ยงเอาวะนะเนี่ยเวลาที่จับเจ้าเสียอานทีไรทำไมมันอึ้งได้ขนาดนี้เฮ้ยนี่ก็คนดีๆคนหนึ่งนะนี่สอนให้หวัดดีหัวจนจะมุ่นติ้วและยังหวัดดีไม่ได้เลยดูสิตาก็จะไม่เป็นตาหยุดอึ้งก่อนค่ะนี่ทัดที่รักไงเช้านี้อากาศหนาวมากเรากลัวแมวเราขาดความอบอุ่นก็เลยจับมากอดแมวที่บ้านก็จะมีกลไกระบบดีดตัวออกจากถาดขึ้นบ้านมาเออก็หนาวจริงหนาวจังแหละเออหนาวแบบไม่คิดจะลุกเดินไปไหนเลยมาสะกิดเขาสักหน่อยเพื่อให้รู้ว่าเอ้ยเรามาเลยนะเออดูสายตาที่เขามองเรานั้นเต็มไปด้วยความเป็นมิตรมิตรภาพที่หาได้ไม่ได้ที่ไหนเลยสเต็ปการจองนี่คือมันได้ใหญ่มันมาหรือยังไงวะนี่น้ำโห่เลยนะสะกิดจังเลยสายตาอาฆาตเริ่มมาแล้วแล้วก็อยู่ดีไม่ว่าดีมีคนมาส่งสัตว์ประหลาดให้ค่ะแมวแตกตื่นตกใจมากเลยอันนี้เขาเรียกว่าแมงอะไรนะแป๊บนึงไปถามแม่ก่อนเขาเอิ้นว่าแมงจักจั่นแมวเราก็ค่อนข้างแตกตื่นด้วยเสียงเขาที่เป็นเอกลักษณ์งงงงงดังสะกิดบ้านเลยก็กลัวนะแต่ก็อยากรู้ว่ามันคืออะไรเอาหน้าส่องเข้าไปใกล้ๆดูหน่อยสิอานี่คือสนใจมากเลยสงสัยจะอยากกินแต่มันก็จะมีตัวที่กลัวมากๆเพิ่งผ่านเขามาให้เห็นเมื่อกี้นี้แล้วก็ผ่านเลยไปไปอันนี้คือเราซอกเรามีความรู้สึกรัวนังจงกรมอยู่ก็คือมันนิ่งเกินไงจักจั่นถ้าเกิดเราไม่ไปซูนเขาเขาก็จะเงียบแต่ถ้าเกิดเราไปต้องเขาแบบนี้ก็คือเขาจะร้องเสียงดังน่าจะเข้าทางชอบแล้วแหละดูทรงนี้นั่งเฝ้าไม่ห่างนี่คือสภาพหลังจากนั่งเฝ้าจักจั่นไม่ได้เป็นอะไรนะคะทุกคนค่ะแค่หลับเฉยๆนอนมันไม่เคยนอนมานอนแบบนี้ก็คือยังกับเด็กสามขวบอะดูสิสภาพตัวใหญ่มากสิ่งนี้สร้างโดดเด่นออกมาเหลือเกินค่ะนั่นก็คือท้องอันน่าจับอันน่ารูปอันโนตื่นตื่นตื่นเบาๆเบาๆต้องพูดเบาๆนะห่มผ้าให้ห่มผ้าให้ก็ไม่ได้ทีบออกอีกอาจจะห่มให้ก็ไม่ได้เอาเอาแต่ไม่นอนท่านี้ล่ะลาไปกับการนอนตั้งกาของเขานะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ชกให้เลยแม่งเอาเป็นไงสู้ไม่สู้